ตัวนี้นะครับ Magic กล้อง Magic สุดยอดเลย ภาพคมชัดเลยครับ อันนี้ใช้เป็นกล้อง Webcam อันนี้กล่องนะครับ 590 บาท แค่นั้นเอง เด้อ วิธีใช้งานกล้องตัวนี้นะครับ เสียบ USB ที่แถมไปให้เนี่ยเข้ากับคอมพิวเตอร์เลย เสียบเข้าตรงนี้ หน้ามันก็จะขึ้นมา มันจะ detect เลยว่าเราเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์อยู่ ให้เราเรียกเป็น PC Camera นะครับ ให้กดปุ่มนี้ เลื่อนลงมาเป็น PC Camera แล้วก็ปุ่มซ้ายมือจะเป็นปุ่มตกลง ปุ่มนี้นะ กดเข้าไปเลย พอกดปุ๊บ ก็รอสักพัก มันจะ detect หา driver ในคอม พอ detect แล้ว ตัวโปรแกรม Zoom เนี่ย ก็เปลี่ยนก็ตั้งเป็น General UVC ตรงวิดีโอ เดี๋ยวจะกด stop ไปก่อนนะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น General UVC แล้วก็ตรง Video Setting เนี่ย ให้เปิด Enable HD ตรงนี้นะครับ กล้องมันก็จะชัดละ มีแค่นี้แหละ กาออก กด Start ใหม่ อ้าว นี่แหละ อย่างชัดเลยครับตัวนี้ นี่นะ 590 บาทครับ นี่ได้มุมกว้างด้วยนะครับ ง่ายๆ